สวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับ วันนี้เราจะพาสมัคร Account Merch by Amazon นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ หนึ่ง อีเมล สอง เบอร์โทร สาม นะครับ เลขที่บัญชีจาก Payoneer นะครับ ใครยังไม่สมัครก็ไปสมัคร ตามคลิปที่ผมทำให้เลยนะครับ มีลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับ แล้วก็ เตรียมหน้าร้านนะครับ เตรียมหน้าร้านที่เราไปลงสินค้าไว้นะครับ ลงสินค้าเนี่ยก็คือสินค้าที่เราออกแบบไว้อย่างเช่น พี โอ ดี ต่างๆ อย่างที่ผมทำก็คือ Redbubble นะครับ หรือ Etsy ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าใครสะดวกตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาทำนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ Merch by Amazon ก่อนนะครับ พิมพ์ใน Google ก็เจอนะครับ แล้วก็กด Sign up นะครับ พอ Sign up แล้วเขาก็จะให้เราเนี่ย ทำการสมัคร Account Merch อ่า Account ของ Amazon นะครับ อ่าเราก็ใส่ชื่อที่อยู่ของเราไปนะครับ ใส่ใส่ชื่อใส่อีเมลของเราเข้าเข้าไปนะครับ อ่าก็ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็กรอก password นะครับ แล้วก็ re password อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ create นะครับ create your Amazon account นะครับ แล้วคราวนี้มันก็จะส่ง โอ ที พี เข้าที่อีเมลของเรานะครับ เราก็ไปดูในอีเมลของเรา ก็เอาเลขตรงนี้นะครับ ไปกรอก รอสักครู่นะครับ อ่าคราวนี้นะครับ มันก็จะถามนะครับว่า จะเข้าร่วมกับ Merch by Amazon นะครับ ก็กด accept เข้าไปนะครับ ปุ๊บอ่าคราวนี้ก็ sign up นะครับ sign up ก็กด continue อ่าคราวนี้เขาย่อจะถามนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะ business นะ business contact นะครับ information อ่าอันนี้เราก็เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ bank account นะครับ ก็เราเตรียม Payoneer ไว้แล้ว แล้วก็อ่า เกี่ยวกับแท็กอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับภาษีอะไรต่างๆ ก็ เตรียมไว้นะครับ กดเข้าไปนะครับกรอกเบอร์นะครับกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเรา กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ศูนย์ ใส่เบอร์ของเรานะครับ แล้วก็ส่ง โอ ที พี คราวนี้ โอ ที พี ก็จะเข้าที่ โทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็ continue นะครับ continue อ่าคราวนี้ก็กรอกที่อยู่ของเรานะครับ กรอกที่อยู่ของเรา ของเราก็ ประเทศไทยนะครับ อ่าก็คราวนี้ก็ใส่ที่อยู่ของเราลงไปนะครับชื่อที่อยู่ของเรา นะครับ เราก็กรอกไปนะครับตามที่อยู่ของเรา ที่อยู่นามสกุล ชื่อนามสกุลก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่ที่อยู่นะครับ ใส่เบอร์โทรนะครับเราจะให้กรอกอะไรเราก็กรอกไปนะครับเบอร์โทรก็ขึ้นต้นด้วยบวกหกหกหกนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ของเราเข้าไป แล้วก็ใส่อีเมลของเรานะครับ อันนี้ก็จะถาม Book Bank เรานะครับ เราก็ใส่ Book Bank ของเราเข้าไปนะครับ เพราะเราเตรียมข้อมูลไว้แล้วนะครับ ใน Payoneer ของเรา แล้วก็ก๊อปข้อมูลจาก Payoneer นะครับ ที่ บัญชีสหรัฐอเมริกานะครับ วันนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกข้อมูลของเรา เราก็ก๊อปมาใส่ทีละตัวนะครับ อ่า ก็อันดับแรกก็ Account Holder นะครับ Holder name ก็เป็นชื่อของเรานะครับ แล้วก็เลือกประเภทธนาคารเป็น checking นะครับ นี่ก็คือเลขที่บัญชีนะครับ เลขหมายเลขบัญชี นะครับ ใส่ทั้งสองอันเลยนะครับ verify account number ด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วย routing นะครับ ครับ แล้วก็ name of bank นะครับ name of bank ก็ first ตัวนี้นะครับ ก็ชื่อธนาคารนะครับ ใส่เข้าไป ครับ กด add นะครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็ กดภาษีนะครับ complete แล้วก็ save นะครับ ภาษีนี่อาจจะ ดูยุ่งยากหน่อยนะครับ ก็ เราก็เลือก individual นะครับ แล้วก็ แล้วก็เลือกอันนี้เป็น no นะครับ ข้อที่สองเนี่ย แล้วก็ no นะครับ เขาไปถามชื่อนะครับ แล้วก็เลือกประเทศนะครับ เลือกประเทศของเราเราก็เป็นไทยแลนด์นะครับ ที่อยู่อะไรก็ตามบัตรประชาชนเลยนะครับ แล้วก็หมายเลขนะครับ อันนี้ก็เป็นหมายเลขของ อผู้เสียภาษีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนไปนะครับ แล้วก็กด continue นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ อันนี้บังหน่อยนะครับขออภัย ที่อ่าตรงนี้เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วกด confirm นะครับ หลังจากนั้นก็ ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อของเรานะครับ อ่าแล้วก็ลงวันที่แล้วก็ save and preview นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ submit form นะครับ submit form อ่าถ้าเราเป็นคนนอกประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราจะเสียภาษีอยู่ประมาณแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะมีบางประเทศนะครับที่ไม่เสียภาษีเลยอย่างเช่นแคนาดานะครับ แคนาดาสเปนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นคนสหรัฐอเมริกาเราจะเสียภาษีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า exit interview นะครับ ไม่มีอะไรละเรียบก็กด save and continue เลยนะครับ มันก็จะพาเราไปหน้าต่อไป คราวนี้นะครับ มันก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เราจะขอยื่นเรื่องนะครับ ขอยื่นเรื่องอ่าอันนี้ก็เลือก select นะครับ เป็นถ้าผมเลือกผมก็เลือก small business นะครับ หรือใครจะเลือกเป็น t-shirt business ก็ได้นะครับอ่าเป็น t-shirt business ก็ได้นะครับอ่า operation name นะครับ ก็เป็นชื่อของเรานั่นแหละนะครับแล้วก็ใส่ชื่อของเราเข้าไปแล้วก็เรื่องนะครับ information นะเขาก็ให้เราใส่ข้อความนะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ถ้าเรามีนะครับ ก็ของผมก็อ่ะแค่นี้แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะผมใช้แปลอย่างนี้นะฮะดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะถูกจะผิด ซึ่งมันไม่ได้ถูกเป๊ะหรอกครับ แต่ถ้าถามผมผมก็ใช้แบบนี้แหละนะครับ ผมก็ใช้แบบนี้แหละครับ ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากซับซ้อน อ่ะปุ๊บ ใส่ไปปุ๊บ ผมก็มีร้านของผมละนะครับ Redbubble นะครับ ซึ่งผมก็ทำไว้จากหลายที่ขายนะครับ ที่ทำทิ้งไว้นะครับ ผมก็เข้า Redbubble ผมแล้วก็ Copy ร้านนะครับ Copy ร้านออกมาอ่าแล้วก็ส่งไปในเว็บไซต์ตรงนี้อ่าตรงนี้ยิ่งหรือจะเอา ยู อาร์ แอล ก็ได้นะ แต่ว่าวางอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครนะครับ ใครไม่มีนะครับ ใครไม่มีหน้าร้านแบบนี้ก็ใช้ใช้ Etsy ก็ได้นะครับ อ่า ผมจะเข้า Etsy ก็ดูร้านที่มันเกี่ยวกับ T-shirt T-shirt อ่า T-shirt ผมก็จะดู T-shirt สักตัวสักร้านหนึ่งนะครับ ดูจากร้านนี้เราก็ขึ้นไป ตรงนี้นะครับร้านจะชื่ออยู่ตรงนี้ นะครับเราก็เข้าไปดูหน่อยว่าร้านนี้มีมีทำเกี่ยวกับ T-shirt จริงไหมอ่าอันนี้เป็นเป็นแบบ งาน handmade อันนี้ไม่เกี่ยวกับ T-shirt นะครับเราก็จะหางานหาแบบร้านค้าที่เกี่ยวกับ T-shirt นะครับ ร้านค้าที่เกี่ยวกับ T-shirt เป็นหลักเพราะว่าเราจะเอาไป อ่าไม่ใช่โกถ้าจะถามว่าโกหกไปก็ไม่เชิงครับแต่ว่ามันเป็นเทคนิคของผมนะ อ่าผมก็ได้อ่าสมมติว่าผมเอาร้านนี้นะครับร้านใครไม่รู้นะฮะขออภัย ผมได้ร้านนี้แล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนนะครับผมก็จะเปลี่ยน อ่ามาใส่เป็น ร้านนี้แต่ที่จริงอ่ะเราสามารถที่จะ บอกได้นะครับเราสามารถที่เอา ยู อาร์ แอล มาใส่ตรงนี้แล้วผมก็จะเพิ่มเนื้อหาไปหน่อยว่า ผมเคยเป็นพันผมเคยเป็นหนึ่งในกราฟิกของ หนึ่งในผู้เอ่อเรียกว่าเป็น partner กับร้านนี้นะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวออกไม่กี่วัน ครับ ก็ ไอ้ที่จริงอ่ะมันมันจะดูแบบรกๆตาเลยนะ คือเราจะเอาตัวนี้ออกก็ได้นะครับเราบอกว่าเราเป็น เราเคยทำงานกับ store นี้นะครับแล้วก็เอาลิงก์นี้ใส่แทนนะครับ อันนี้คือถ้าสมมุติว่าใครไม่มีนะใส่ไม่มีก็ make ได้นะครับ make ได้แต่อันนี้ผมมีผมมีร้านค้าจาก Redbubble ผมละนะครับผมก็ใช้ Redbubble ผมแทนนะครับ ก็ก๊อป ร้าน Redbubble ผมมาครับ แล้วก็มาวาง เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ รหัสเข้าไป คือใครก็ลองดูครับลองดูนะ อ่าแล้วก็ send request ได้เลยนะครับ อ่าคราวนี้ก็รอสิบสี่วันนะครับที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรนะครับคราวนี้คือรออย่างเดียวเลยนะครับ รออย่างเดียวคืออันนี้คือเราส่งเรื่องไปละเรียบร้อยนะครับส่งเรื่องไปละดังนั้นก็รออีเมลกลับมาสิบสี่วันนะครับว่าได้ไม่ได้นะครับก็เอาไปลองทำกันดูนะครับว่าอ่าใครที่อยากลองขอดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ลองแล้วนะครับทำแล้วสัก สามสี่ ครั้งไม่ได้ถ้ามีงบประมาณผมว่าแนะนำให้ซื้อดีกว่านะครับ ในเพจผมผมก็ขายนะครับขาย Account แล้วก็ Account มีคุณภาพนะใครมีปัญหา Account โดนล็อกโดนอะไรเงี้ยผมดูแลให้นะครับ ถ้ามันไม่ได้คืนผมยินดีเอา Account ใหม่ให้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับดังนั้นนะครับมีงบประมาณก็ซื้อนะครับซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากลองดูนี่คือขั้นตอนในการทำงานนะครับลองเอาไปทำกันดูนะครับ